สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลาเช้าๆ นะครับ 7 โมงครึ่ง อยู่โรงแรมแกรนด์จำปาครับ แกรนด์จำปาสักนะครับ เป็นเทื่อแรกที่มาพักนะครับพี่น้อง กำลังสิไปกินข้าว หน้าคือหยือแท้ มื้อนี้ก็สิออกเดินทางไปสะหวันนะเขตครับพี่น้อง ไปกับเอื้อยเพิ่นล่ะครับ ไปแวะเจ๊อำมาลา แล้วผมก็สิออกทางมุกดาหารเลยเนาะครับเนาะ ก็สิแวะซื้อปิ้งไก่นาปงไปต้อนเจ๊อำมาลานำ เจ๊เพิ่นอยาก เอื้อยคำกับเอื้อยตู่เพิ่นอยากแวะเจ๊อำมาลานะครับ เพิ่นก็เลยชวนไปนำนะครับ ผมก็บ่เคยไปบ้านเจ๊อำมาลาจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งนำกันเนาะครับ คลิปนี้ ก่อนสิไปก็ไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็สิไปแวะเอากาแฟกับดีม แล้วก็กับเอาชากับอากอยนะครับ อยู่ห้องนะครับพี่น้อง <coughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวนำกัน ผมก็บ่เคยไปกินว่ามันอยู่หม่องใดนะครับ ข้าวอยู่โรงแรมนี่ก็บ่เคยกินนะครับ มาส่งแขกซื่อๆ นะครับ เมื่อคืนก็มีโอกาสพักอยู่นี่นะครับ ก็ขอบใจอ้ายหลายๆ เด้อครับ ขอบใจไอ้ตัว ไอ้แตงหลายๆ นะครับ ไปพี่น้องไปกินข้าวกันครับ ไปห้องอาหารกัน
ของฝากดีมเด้อ
อ๋อ ของดีมเนาะ
เออ อันนี้ให้ตาดีม
โอเค
อันนี้เป็นยา ไปให้เขาเจ้ารวมกัน เอาไปแบ่งกันกิน
ยาบ่ครับ
อ่าฮะ เป็นยาแก้ปวด ยา
อ๋อ
ยาแอลเลอร์จี
ครับ ครับ ยาต่างๆ เหรอครับ
ยากระเพาะ อ่าฮะ
อ๋อ ครับ
มันมี everything อยู่ใน มันมีเบิดทุกอันอยู่ใน
ครับ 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 ได้ครับ
เพิ่นสิอ่านได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นน่าจะเอาใส่ Google ก็ได้ครับ
โอเค ได้
โอเค
มันมีแก้ปวด
ครับ
แอลเลอร์จี
ครับ
ยากระเพาะ กับ
อ๋อ
เจ็บท้อง อิหยังอยู่ในนี่นำกัน
ได้ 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 ครับ
โอเค ไอ้ก็จะเอาไปแบ่งกันกิน
ครับ ครับ
โอเค อันนี้ให้ดีม
ครับ ขอบคุณครับ
โอเค อันละเงินหั่น
13 ถุงครับ 1,000
โอเค
โอเคครับ
เอาเบิดจำนวน
เดี๋ยวผมบวกกลับมาครับ แป๊บเดียว
อันนี้เอื้อยจะเอาอันเงินให้นำ
บ่ได้ใส่หยังครับ มีแต่กินน้ำ
น้ำในตู้เย็นอยู่ข้างนอกอะจ้ะ
ทั้งสอง
ทั้งสองเลย แต่ว่าตัวในห้องหั้นมีคิดเงินจ้ะ อยู่ในตู้เย็นหั้นนะจ้ะ
เท่าไหร่
30,000 กีบค่าน้ำ
อ๋อ โอเค เช็คเอาท์ครับ แล้วก็สิไปเอากาแฟกับดีมครับ
เยอะมากเลยนะนี่
มาฮอดห้องดีมแล้ว อันนี้ของเอื้อย เอื้อยตู่กับไอ้หน่อย
คือค่อยหน่อยฝากวะนี่
แม่น
โอ
ให้ยาสามคนเจ้าน่ะ
้
คำศรี อากอย
มาดีม
แล้วก็บ่าวหลีมน่ะ แบ่งกันกินถ้าเป็นโรคหยังก็เบิ่งเอาใน YouTube เอ้ย ใน Google น่ะ
ใน Google
เออ มันเป็นยาแก้ต่างๆ
ค้นหาชื่อ
แม่น
โอ
นี่ซื้อยาโปรโลเอดแล้วให้บักดิม
้
อ๋อ น่ะจักว่าเดี๋ยวเขาก็ว่าอีหลี เดี๋ยวเขาก็คิดว่าอีหลี
บักดิมนี่มันเสี่ยงต่อการเป็นเอดส์
บักซีนี่บ่ขอยากยายังไร
เจ้าเป็นหนองในเขาก็ยังว่า
บักซีคำซีบ่ขอยายังไรเนาะขอแต่ยาปน
อันนี้ของบ่าวหลีม
ฮะ
เอื้อยหน่อยกับไอ้ตู่ฝากให้บ่าวหลีม
ยังนี่
เบิ่งอิหยังก็เบิ่ง
น้ำหอมบ่
ไปหาน้องก็ได้ให้
บ่าวหลีม อ๋อ น้ำหอม น้ำหอมอีสัง
มึงบ่ใส่น้ำหอมนะดิมึงใส่
น้ำน้ำ
ก็ใครถือบ่นี่
เบิ้งสิเฮ็ดอันนี้มันจะความเข้มยังมึงบ่มักใส่
ความบ่จักเลย
ให้คำศรีนั่น
น้ำหอมบ่
โอ้ยบ่ใส่
เขามือโปรน่ะ
ใส่ว่าน้ำหอมบ่สิเบิ่งให้นี่
เบิ่งมา
คำศรีเขามือโปรน่ะ มือโปรเรื่องน้ำหอมน่ะ เขาบ่อาบน้ำเขามักฉีดน้ำหอมเด้อคำศรีน่ะ
มันสิไข่อีหยังนี่
เฮ้ยเฮ้ย
หอมบ่หอมเบิ่งแหน่หอมหอม
เบิ่งสิเบิ่งยี่ห้อ
อีกอันหนึ่งอีสัง
อีทั้งนี้อีกอันนึงนี่
นาฬิกา แม่นบ่
โอ้ทุกคน ป้าเดี๋ยวเราใจดีดี
ป๊า ดบ่าวหลีมแหม
ป้าทุกคนเลย
บ่ได้ไปหั่นใหม่เลยกินนี่ นี่มีนี่
มันสิเปิดเด้อนี่
เกือบเฮียโอ้โหต้องมันนอกนี่เลย
มันสิขวมไหล
มึงถามกูนี่ระบบน้ำหอมมัน
คำศรีเขามือโปรนะ
มึงบ่เอาดอกเนี่ยกูอยากอยู่
ได้บ่ล่ะดีม
มันบ่มึงบ่มักฉีดน้ำหอมมันบ่ดี
เอาโอ้งาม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 มาดี
คืองามค่ะ
เบิ่ง เอาออกมาติล่ะมันก็ได้
มันเอาออกบ่ได้
งามๆเบิ่ง
เออ เขาขา
อ๋อ มันเคี้ยวคาเคเบิลไทอะ
แม่น ว่า
โอ้คือสั่นสั่นเป็นเส้นอยู่หมดเลย
หมอได้นาฬิกานะ
แม่นี่สั่น
โอ้ดีใจนะ
หมอได้นาฬิกานะ
โอ
จุดสั่นป้าก็น้องไปถือให้นี่มาเอา
้
เอากาแฟมา
จับเบิ่งนี่
ขอบใจหลายเด้อไอ้หน่อย
ไอ้
รอใส่ลอง
ไอ้
ตู่
มึงติ
ตู้ อีหยังสิขอบใจไอ้หน่อยไอ้ตู้ไอ้ค่ำ ไอ้แต่งหลายๆเด้อโอ้คันเบิ่งคลิปนี่ขอขอบใจหลายๆสำหรับของตอนของฝาก
อันนี้ของไอ้ตู่กับไอ้ ตู่กับไอ้หน่อย
มึงไปหามาปาดด้วย
บานี
แล้วก็ลองแล่ใส่แค้นมึงลองเบิ่ง
บานีอันนี้
นี่ก็
มาคอยใส่ให้มั้ย
เออเนาะ ข้อยก็ลืมนะคำศรี สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ เอ้ตู่ กับไอ้หน่อยให้เป็นค่าขนม
โอ้ ใจดีแท้
เดี๋ยวอันนี้ของอากอย อันนี้ค่าเงินค่าบาทนี้
ขอบใจหลายเด้อไอ้น้อย
เอาเงินแบงค์พันอีกแบงค์หนึ่งอยู่ไสล่ะตอนนี้
ไอ้น้อย ไอ้ตู้ไอ้ค่ำไอ้แตง
อันนี้คาซ่าอากอยมันถุงละเท่าใดล่ะ
ถุงละ
49,000บ่
49,000 50,000เลยซะ50,000มานี่
ตกเป็นเงินไทย เอามาให้มันครบพันอีกไหมเพิ่น
ก็อยู่ประมาณ หาซองกับ250,000 10ซองกับ500,000 12ซองอยู่13ซองอยู่นี่
ได้ประมาณ13ซองไหลมาแล้ว
โอเค อันนี้ก็
กาแฟอ้ายเด้
กาแฟเนาะโอ้ย
เอาเงินให้และสิยักยอกอีกเด้
อืม เจ้ากินกัน
สั่งกาแฟแบบนะ
รีวิวกาแฟก่อนพี่น้องรีวิวกาแฟก่อน
เออ รีวิวแพ็กเกจรีวิวแพ็กเกจนะเขาบอกว่าดอกบ้านเฮ็ดแพ็กเกจ
อืม รถไผมึงบ่
โอ้
บ้าบ่
บอกบ้านดีมาก
สอรี่เด้อขอโทษเด้อ ตื่นเต้นไปเลยเนาะทุกคนเนาะ
เขาบอกให้บ้านดีเฮ็ดแพ็กเกจไหมร้านให้สู้ดูแลขนาด
เอ้า นี่เฮ็ดแพ็กเกจเลยเนาะทุกคน นี่ทงละครึ่งโลตัวนี้
ชื่อว่าหยัง
กาแฟพื้นเมือง เป็นไปซื้อแบบอะไรนะ
พอแถวอ่ะ
แม่น
อ๋อ อันนี้ของอ้ายสั่ง
นี่ของพี่ต่อสั่งใช่ไหม
สอง สอง สองโลเนาะ
แม่น2โลนี่ทงละ2โล
อันนี้ก็ของดีมกับสองโล
อันนี้ของอันนั้นทาง
เอฟซี
กรุงเทพของอ้ายลืมซื้อเลยเนาะอ้ายนั่นเราสั่งนำ
เอาส่งที่อยู่ให้อ้ายเด้อ
หันส่งที่อยู่ให้อ้ายเด้อ
บอก
แม่น
เออเออลืมว่ะเดี๋ยวไปหาเบิ่ง
เดี๋ยวไปหาเบิ่งคืนก็ได้
4 โลได้ไง
ขอบใจทาง ฝั่งไทยเด้อที่ว่า ทั้งอ้ายๆเอื้อยๆเนี่ยเนาะ
ที่เป็นสั่งมา
ทางฝั่งไทยเพิ่นได้สั่งนำ
ผู้ใดสนใจก็
ที่ว่าเพิ่นอุดหนุน
ทักมาได้เด้อครับพี่น้องทักบ้าวดีมาได้
ใครสนใจก็ทักไปเด้อเพราะว่าก็ลงอยู่เนาะในลิงก์ชื่อ Facebook ของบ่าวดีมอยู่ในกล่องคอมเมนต์ในคลิปอยู่
เดี๋ยวถ่าอาซ่าครับอากอยครับ
เดี๋ยวได้ล่ะ อันนี้ก็ของไอ้น้อยเนาะ
นั่นๆๆๆ
อันนี้ก็ของไอ้น้อยของไอ้แตงบ่มีหยังตอนเด้อก็มีแต่กาแฟนี่ อันนี้ก็บ่ได้ดี
อืม
ของไอ้น้อยกับของไอ้แตงคนละถุง ก็บ่มีหยัง <laughs> ก็เลยเอากาแฟตอนซะเขาเอาแนวอื่นมาย่านถือยากเนาะมันย่านบูดย่านเน่าซ้ำเพิ่นสิกลับบ้านให้เพราะว่าเพิ่นสิเดินทางไปทาง
แม่นแม่น มันหนัก
ภาคเหนืออีกไปดินอยู่เนาะทุกคน
ถ้าจะเสียวหยังฝากเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่โดนน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิขึ้นไปเทิงพุ่นอีก
แม่ เพิ่นสิไปดินอยู่เที่ยวอยู่ภาคเหนือพุ่นเนาะอยู่วังเวียงบ่หรือว่าหลวงพระบางพุ่นเนาะ ตั้งสิเอาของอันนั้นย่านมันเหม็นมันเน่านะทุกคนมีแต่กาแฟนี่แหละสิตอนเพิ่น เอาฝากพี่ต่อไปเด้อพี่ต่อ
แม่นแม่นครับ เอออะไรลูก
แต่อยู่บ้านมันบ่หนัก
เนาะ
โย
โอ้
ว่าสุกว่าสุก
แล้วเหยียบเขาได้สุก
เอ้า
มาดิ
มาดิ
โอ้
เอ้า
โอ้ไอ้โนดก็มาสบายดีไอ้
เอ้า สุมาแต่อีสาน
โอ้สมาธิเนี่ย
อ๋อที่หาที่ไป
อาก้อย
ไปก่อนเนาะ
ไปมื้อนี้แหละ
มาขายของ
โอ้
มาขายของ
อาจัดต่อที่นี่
โอ้เอวาลา
ปกติไปขายของ
มาให้อาก้อยมาขายของ
โอ้มา
แต่นี่ อัน3-4,000ขึ้นนี่
ใช่นะบ่าวของหนอง
เดี๋ยวเอาไปก่อนเอาไปก่อน อันนี้
ฮะ
นึกว่าได้สิไข่ พัฒนามาสั่ง
นี่นะนี่เอาตัวนี้ก่อนนี่มา
ใส่บดีน้ำตกเอามา
มาจังได้ขากาแฟก่อน
เอาเหรอ
เอ้ยคาซ่าก่อน มีแต่เงินธุรกิจได้ยิน
งานบ่
บ่มีเงินเจ้าของจ้า
ทักกันเด้อไอ้โนดจักหน่อย
ไปจังมือนี่โอ้อีบาวล่าก็ไปเว้ย
เดี๋ยวว่าล่ะอยากไปนะไปน้ำเพิ่นว่า
โอ้เอวาลาสิไปดินปากซองมาเนี่ย
คัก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 
เอามาใส่
เห็นบ่าวดีม
ผมเห็นตัวจริงเลย
เห็นคนในโทรทัศน์โทรศัพท์
เฮียตัวจริง
ผมเห็นในโทรศัพท์เหมือนกันเลยว่าเอวาลาเนี่ย้
เออโอ FC เจ้าเด้อ
โอ้ FC จะคือกัน
โอเคโอเคโอเค
ปิดกันกันเลยกัน
ฝากฝากตัวนำเด้อ
เดี๋ยวค่ะ ป้า
บ่ได้เปิดอะ
ของ
ของอลิต้า
โอ้คือหอมแต่เนาะข้าวเฮ็ดหยังกิน
สบายดีสบายดีเพิ่งอากอย พี่ต่อสิกลับแล้วบ่มื้อนี้บ่
แม่นมา
ไปสิกลับอลีนี่
แม่น
เลี้ยงมาแป๊บเดียวหนึงสิกลับ
ก็เลย อายสิมาใหม่อยู่
ประมาณ
อายสิพาเพิ่นไปสวรรค์
อ้าว
อันนี้เอื้อยอุ๊ยอุ๊ยโทษโทษอันนี้เอื้อยตู่เอื้อยตู่กับไอ้น้อยเราเอาเงินไว้ให้100,000
เดี๋ยวตู้ก็ไปนอน
สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วว่ะ
แล้วบอกว่า ขอบใจเด้อไงเด้อ
<laughs> เอออันนี้13ซอง แต่ว่าจ่ายเป็นเงินไทยอ้ายคิดมาแล้วล่ะมันได้13ซองพอดี
เดี๋ยว13ซอง
เอออันนี้500,000บ่ฮู้ว่าสิได้จักซอง
เบิ่ง
อะ ใช้มาเบิ่งใส่ถุงมาป๊าดของพี่น้อง
เพียง
พี่โทพี่ถัง
อันนี้เพียงแต่6,000เลยพี่
ป๊าด2 เดือนเบิดคิดว่า
เออ2 เดือนป้า
ฮอดปีใหม่อ่ะน่าจะเบิด
อันนี้ได้จะกอง
บ่มีถุงบ่ เอาใส่ถุงโลด
บ่ใส่กล่อง
แค่กล่องมันสิอันนี้เพิ่นเด้ เพิ่นสิ เอาใส่กระเป๋าเดินทางเพิ่นอยู่
อ่า
เออถุงใหญ่บ่มีบ่ นั่นเด้คือถุงส้มๆเออ
เอาถุงใหญ่เนาะ ใส่ร่วมกันเลยเนาะ
แม่นๆให้เพิ่นไปนับแยกออก ป๊าดพี่น้องผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อครับ อาริต้า กาแฟสองเอ้ย <laughs> สิว่าแตากาแฟเด้
2 อาซาลิตาดีทอกซาสวัสดีทอก
2 อาซาอาริต้านะครับ เออชาสวรรค์ดีท็อก ปังแฮงปังเทิงเพลงปังเทิงซ่า
ฟังเด้
เสียเงินไปไว้ไสเบิด
ฮะ
เสียเงินไปไว้ไส
เป็นหนี้เขา
เป็นหนี้อีสัง
เป็นหนี้รถ ไปปิดรถเลย
บ่ เออปิดปิดปิดเอาคันใหญ่กว่านี้
บ่อยากให้เป็นอันบ่อยากจ่ายดอกเบี้ยครับ13ซองกับอันเท่าไหร่
กับ500,000 500,000ได้จักซอง49 500,000หาร49เบิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะนับ13 ก่อน
2 4 6 8 10 2
เอาไปอเมริกาเลยครับพี่น้อง
13
บาทนับซะอีก500,000นั่นได้จักซอง หารเบิ่ง
ถามอลิตาก็เด้อ
เออ
แล้วผู้กาสุบเดชยัง
มีหน้าที่จัดซื่อๆนั่นนี่คนจัดของซื่อๆนั่นนี่
เป็นคนจัดของ ตัวแท้ของเพิ่นอยู่ผู้สวรรณเขตผู้
1,000เอาไปเลยเด้อ เดี๋ยวอีกเหลืออยู่500,000นี่อ่ะ500,000ถือไว้
โดย นี่ขอบคุณครับ
ไปอเมริกาโอ้ส่งออกอย่างเดียวเว้ยลูกมื้อนี้
โกอินเตอร์พี่
คักคักคัก
บ่แม่นอัน ว่าขอโทษเด้อบ่แม่นจะบ้าได้
<laughs> ซาซา
แล้วก็บ่แม่นกันซ่าอีก
ซา ซาผู้สุขภาพด้วยครับ
ซาดีทอก ซาดีทอก
โอ้สาพี่น้องเอ้ยผู้ เป็นผู้สาวเด้เป็นสิคักนอนนอนสากันนะเนี่ยก็จะได้นี่
2 4 6 8 10 12ถุง
หลายเลยนี่ขนาดอันนี้6,000ซองได้นี่ ขยันมาพร้อมกัน30,000ซอง
โอ
มันสิ้บ่พี่บ่
บ่มีหม่องไว้นะ
เอามาเทื่อละ6,000เด้ครับ
อันนี้มันจะรวมทั้งหมดจากสองนี่
อันนี้เพียงแต่6,000
6,000
6,000ซอง
โอ้
6,000ซองเลย
สามารถจะหมื่น30,000
30,000 30,000บ่มีหม่องไว้หม่องนี่
30,000สิว่าเต็มมาหยาวเราอยู่นี่นี่6,000ซองอยู่ทำนี่
นั่นแหละเอามาเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
คือจังโกดังเถื่อนนี่นะดีมเนาะ
คือโกดังเถื่อนเนาะ
แทบจะไม่ใช่ห้องนอนแล้วจะเป็นห้องเถื่อน
เบิ่งก็คือว่าเป็นอัน โกยาบ้า
คือจังเป็นโกดังของ ส่งยานี่แหละ
อันนั้นเอาให้อายแล้วใส่ถุงนะบ่
ใช่แล้ว
จะส่งให้
ขายตามราคาก็ได้ต่อย
บ่ ถามอลิตาเอา เฮ้ย500,000ได้จังห่อนี่ฮะ500,000ได้จังห่อ
500,000
นี่
ซื้อ2,000ในมือเนี่ย
อเมริกาเราอยากซื้อนำ
500,000ในเจ้าห้องบ่
แมนสวัสดีพี่ต่อนะ
สบายดี
สบายดี
ยาว
500,000ได้จักห่อ
เพิ่นกำลังเบิ่งเลขเพิ่
อ๋อ
นสิลดให้นำ
สวัสดี
สบายดี
<laughs>
สบายดี
อ่ะได้แล้วครับพี่น้อง
งามเว้ย
นี่
เอาออกซะ
ไม่ได้มันใหญ่ว่ะ
เจอที่โปโป
บ่อายย่านเหม็นปากบ่
ลูกลายจุบจือ
ไม่ค่อยได้เบียร์ของผม
นี่เนาะ ตอนนี้นับให้พี่ต่อแล้วเนาะ
โอเค อิมเอ็กปอร์ตเด้อพี่น้อง
10 ซองกับ 10เท่าไหร่วะกิน 13
13 ซอง 13 ซองกับ10ซอง
และแถมคนละ2ซองเด้อ
โอเคโอเคข
พอดีรวมทั้งหมดหันเป็น
อบใจน้องหลายๆครับ
27 ซอง
ออเดอร์ปังขนาดครับพี่น้อง
โอ้พี่ต่อใครซ่าซอยเย้
เดี๋ยววันที่19สิมาเอาอีกเพราะว่าเขาเจ้าอยู่ไทยสั่งไว้อยู่เดี๋ยวไปไทยก่อนจั่งสิโทรหาเขาเจ้า
จะสิกลับมา โดย
บ่ทันได้อยากเอาไปก่อนนะมันสิไปหลายหม้อง
ใช้ L ไว้ที่ใหญ่เหรอวะ
โอ้อันนั้นก็ดีใจกับเครื่องเสื้อผ้าเนาะ
ใช้ L แบบใหญ่อ่ะ
มาติดทหาร
ใหญ่โพด
ตัวนี้ใหญ่โพดตัวนี้
มาติดทหารนี่เลย
กูคิดว่าส่งพอกู
บ่าวสุกจะเป็นยังไง
สี
เป็น
ใหญ่
มาบอก
บ้า
เกินตัวนี้
ระเบียบทหารหน่อยมึงนี่
สิไปอิหยังก่อตาดหยิกบ่
มาบอกระเบียบทหารไง
อิหยังก่อ
ฮะ
เสือหยิกบ่
สบายดีพี่น้องสิไปตาดไปยิกเสือ
เสือหยิกคิวบ่ ตาดหยิกเสือ ความเป็น
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อใหญ่โพดเด้อตัวนั้น
ทหารต้นขายไว้เดี๋ยวนี้
แทนที่สิสร้างมาทีละโตก็จังอัน
เบิ่งที่นี่
หายก็ใส่
บ่
นี่ดิ
มันคนละอันกันนะตัวนี้
ไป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 
เสือเขียวเดี๋ยวทหารต้นขายมาเลย ขายเดียวคำซีอยู่จังนี่
มันสิไปเต้น
สมมติ สงสารตั้งแถว
มันสิไปเต้นบีบอย
สิบ่
ไปไป